ตามการให้สัมภาษณ์ของทานสมหวังครูรุรัต ผู้อำนวยการใหญ่บริษัทยอดเงินมพาวเวอร์มหาชนได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนของแขวงเสียงขวางในวันที่12กันยายน2563โดยปฏิบัติตามแจ้งการของกรมการค้าภายในกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าฉบับลิขที่0906กลงวันที่เปกันยายน2563ว่าด้วยการปฏิบัติโครงสร้างราคาน้ำมันเอสตังที่ผสมปรุงเต่งจากโรงงานปรุงเต่งน้ำมันเซอไฟยอดเงื่มพาวเวอร์ของบริษัทยอดเงื่มพาวเวอร์มหาชนที่ตั้งอยู่บ้านยอดเงื่ม แป็กแขวงเสียงขวางเซิงทานให้ฮูวายิงตามทิศสี่น้ำของรัฐบาลจะาปแหงศาสตร์และอำนาจปกครองแขวงเสียงขวางห้องงานปรุงแตง่งน้ำมันเชื้อไฟหยดเงืมพาวเวอร์ของผัวเฮาปัจจุบันแมนไดเริ่มทําการผลิตน้ำมันแอซังที่ปรุงแต่งภายในโดยการนําวัตถุด,ดิบเขามาทําการผลิตปรุงแตง่งปัจจุบันจะมีแจงกลางของกระทรวงอุตสาหกรรมการค้า เทียวกับโครงสร้างราคาน้ำมันแอลัองที่ปรุงแต่งจากภายในดังนั้นพวกเข้าจะได้ทำการทดลองขายในมือแหลกก็คืออยู่บริเวณปั๊มพลงามเมืองแปดแขวงเียงขวางซึ่งเป็นปั๊มตัวแบบของรัฐสาหกิจน้ำมันเชื้อไฟล่าวสาขาแขวงเียงขวางซึ่งในราคาในมือนี้จะได้เห็นว่าราคาน้ำมันแอลัองที่ปรุงแต่งจากภายในมีราคาถือกว่าน้ำมันแอลัองที่นำเข้าจากต่างประเทศดิบละ ลอยบกิบซซ่งราคาน้ำมันแอดสัางทิพุงแต่งจากภายในจะมีการเปลี่ยนแปลงราคาผอบกันผอบเดียวกันกันกบราคาน้ำมันแอดสัางที่น้ำเขาจากต่างประเทศตามโครงสร้างราคาน้ำมันเะ้ไฟที่กระทรวงอุตสาหกรรมการค้าประกาศน้ำใสแต่ละระยะดังนั้นจะได้เห็นว่าประชาส,ะสนภายในแขวงเชียงขวางและต่อไปแมนแขวงหัวพันธุ์ชัยสมบูรณ์จะได้ส่มใสราคาน้ำมันที่ถอยลง ไอ้สมดังที่ว่ามีห้องงานแหลวประชสชนที่แต่ยังราคาทิปรับลงในครั้งนี้ถือว่ามีแต่ราคาน้ำมันแอลซังที่ปรุงแต่งจากห้องงานพะเจ้าราค่าน้ำมันกระส่วนถือว่ายังซ้ำกันอยู่ยังยังเป็นราคาเดียวกับน้ำมันนะกระส่วนที่นำเข้าจากต่างประเทศปัจจุบันนี่แมนว่าในส่วนทิศตะวันออกนี่พระเจ้าคิดว่าจะขายทดลองขายไหแก ปัน้ำมันของรแบบับิสาหกิจน,นำ้นำมันเชื้อไฟเหลาปั่มตัวแบบปั๊มตัวแท่นแล้วกับบรรดาบริษัทจำหน่ายน้ำมันเชื้อไฟภายในประเทศที่ว่ามีแบรนด์ต่างๆนั่นอยู่ภายในแขวงเส้นขวางและละจึงขยายออกไปตามแขวงหัวพันแขวงไส้สมบูรณ์ในเบื้องต้นก้อนตามที่ศีน้ำของรัฐบาลและกับหลังภายหลังจากมีการเพิ่มกำลังการผลิตแล้วขาดว่าในส่วนต้นปี2 0 2 0 จากปัจจุบันกาลังการผลิต10ล,ล้าตตเดือนจะเพิ่มขึ้นเป็น30ล,าล้าตตเดือนเฮ็ดให้เฮาสามารถส,รถสั่งซงได้บรรทัณฑาของโุงงานใ,ในบรรดาทัวแขวงภาคเหนือทั้งหมดเจา้าในนี่ถือว่าอิงตามสัญญาสัมปทานระหว่างรพิสากิจน้ำมันเชื้อไฟเล้าและบริษัทยอดเงิน power มหาส่วนของพวกเข้าเริ่มจากวันที่1เดือน 10- 2 0 2 3เป็นต้นไปบริษัทยอดเงิน power มหาส่วนชิได้เข้ามาบริหารกิจการของรพิษากิจน้ำมันเชื้อไฟเล้าสาขาแขวงเซงขวางนี้ พวกเข้าสิมีการเริ่มจากาปรับปรุงและขยายปั๊มตัวแบบปัม๊มโพนงามแห่งนี้นะเจ้บบาบวาจะเป็นการเพิ่มหัวใจจาก3ตู้เป็น6ตู้การปรับปรุงพื้นฐานโครงรางต่างๆคือจังพื้นที่ข้างหลงังเข้าสิมีการเหตุเป็นตึกห่างชั้นสินค้าเพื่อบริการขื้นไห้แก่พี่น้องประชาชนภายในแขวงเชียงขวางแลลกกูมาเยี่ยมยามดัง,งนั้นแหละการก่อสร้างสิเริ่มจากเดือน12 12ปี2003นี่เป็นต้นไปและคาดว่าจะสำเร็จภายในปี2004ทั้งหมดจาถือว่าจะเป็นเป็นสถานีให้บริการน้ำมันถึงที่พวกเข้าคาดหวังว่าจะเป็นสถานีบริการน้ำมันที่ง่ายเป็สุดของประเทศเ้าเ พร้อมนี้ท่านยังให้หูสำหรับการจำหน่ายน้ํามันเอ็ดซัางธรรมดาที่ผลิตจากโรงงานปรุงแต่งน้ํามันยอดเงิมพาวเวอร์ของบริษัทยอดเงิมพาวเวอร์ในครั้งนี้แมนได้ปรับราคาลงเก้าหอยสาสิบกรีโตอลิตร เพื่อเห็ุให้การบริการที่มีความสะดวกสบายเก็บผู้บริการนั้นทางบริษัทยอดเงืนพาวเวอร์มหาสุนได้มีแผนที่จะพัฒนาปั๊มบริการน้ำมันเสื้อไฟลาวตั้งอยู่บ้านโพนงามใต้เมืองเปกแข่งเสียงควางให้เป็นปันป๊มที่มีการบริการครบ,บวงจรสะดวกสบายทันสมัยและสวยงามที่สุดในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาสลาวเติมอีก ในโอกาสนี้ท่านยังได้เฮียกห้องมายัางประชุนเสียงขวังและบรรดาแขวงใกล้เคียงจงให้ความสมัน่นในขบวนการผลิตที่นำไซต์เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่มีคุณภาพและประสบการณ์สูงในการผลิตและการบริการจำหน่ายน้ำมันให้กับสังคมได้สมใจ ต่อกับการจำน่ายน้ำมันจากบริษัทยอดเงืนพาวเวอร์ Power, อยู่ภายในแขวงเสียงขวงหัวพันและแขวงไซส์สมบูรณ์ท่านทงสวัสดมังนอเมกหัวหน้าแผนอกอุตสาหกรรมและการค้าแข,ขวงเสียงขวงให้หูวาโดยปฏิบัติตามหนังสือเสนอของกรมการค้าภายในกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าเรื่องปฏิบัติโครงสร้างราคาน้ำมันเอซังที่ผสมปุงเต่งจากโรงงานปุงแต่งน้ำมันยอดเงินพาวเวอร์ของบริษัทยอดเงืนพาวเวอร์มหาสน ข้าพเจ้าในนามต่างหน้าให้คณะแนรการอุตสาหกรรมการค้าขอแสดงความขอบใจในคโาบุญตุณส,สูงต่อการน,นำภาครัฐที่ได้ให้ความสำคัญแก่ยุทธศาสตร์มาตรการในการคุ้มครองราคาสิคานคายุทธศาสตร์เป็นต้นแมนราคาน้ำน้ำมันเนาะและวิธีการในการจัดตั้งระไรนยผ่นมานและระยะสั้นระยรยาวสันข้าพเจ้าเพื่อสืบต่อจัดตั้งผ่านขยายตาม แจ้งการสบับเลขที่ 09, 0 6, ูนยเกาศูนกคข,ของมันกระทรวงอุตสาหกรรมการค้าที่ได้แจ้งให้ทางพแผนกุตสาหกรรมการค้าของสามแข่งเป็นต้นแันแข่งสิงควงแข่งไซสมบุญและแข่งหัวพันธ์ในการจัดตั้งปฏิบัติเกี่ยวกับโครงสร้างน้ำมันของโรงงานปรุงแต่งน้ำมันยอดเงืมาวเวอร์ มหาสนที่ได้ได้สร้างขึ้นในแข่งสิ่งขวงังะนั้นเพื่อปฏิบัติตามโครงสร้างดังกก่าโครงสร้างของของกรมการค้าภายในที่ได้ได้แจ้งให้บรรดาแข่งนั้นเนาะทางพระแท้อุตสาหกรรมการค้าแข่งก็ได้พันขยายให้บรรดาหัวหน่วยธุรกิจทางจำน่ายภายในเนาะทางอยู่แข่งชียงขวงังและวก็แข่งหัวพันและแข่ง ใช้สมบุร์เนาะให้ทราบกันว่าเนาะปัจจุบันพกเราได้พร้อมกันจัดตั้งปฏิบัติตามคันชีน้ำของคันเทิงนั้นแต่แข่งสิงหวงพวกเราได้ออกแจ้งการเพื่อสืบต่อจัดตั้งปฏิบัติสบับเลขที่2อ6อกคอซอขอนี้เนาะแต่เราได้แจ้งให้วันที่11เอาะส,าาสาิกันยา2 0ง3นนี้พกเราได้มีการปรับหลักตามโครงสร้างราคาของ,ก,งกรมการค้าภายในได้แจ้งให้ทางแข่งเฮาเนาะแล้ว ในเวลาหกพุ่งเซาเมื่อนีน้พวกเขาก็ได้พร้อมกันลงมาเพื่อติดตามกดกาเบิง้งว่าปรับลงแท็บอรหรือว่านนรายของบริษัทดังกล่าวนั้นสันเมื่อนี้ข้าเจ้าได้ลงมาตัวจริงเนาะก็เห็นว่าทางบริษัทนะปั๊มตัวแทนปั๊มตัวแบบของพวกเขานพร้อมกันจัดตั้งปฏิบัติอีกข้อนึง่งเนาะข้าพเจ้าอยากยังห้องไง้แก่หัวหน่วยธุรกิจผู้ประกอบการของ รัฐวิสาหกิจน้ำมันเสื้อไฟที่ประจำอยู่แขกคืออยู่เสียงขวงเนาะอ,อยู่บนดาวเมืองฮัน้นย่างห้องมันอย่างนั้นให้มอบให้ทางเจ้าหน้าที่อคอ,อเมืองเจ้าหน้าที่อคอ,อแขงลงไปพร้อมกันจัดตั้งติดตามกดการตัวจริงตืมละเอียดคืออะไรนั้นเนาะสันค้าพระเจ้าขอ,ขอมีคำคิดคาเห็นคือเรื่องนั้น